ผู้ชายคนนี้ปิดหน้าอกด้วยความละอาย บอกว่าอยากลบรอยสัก หมอแปลกใจมากต้องรู้ว่าในโลกของมาเฟียเกาหลี ยิ่งสักมากสถานะยิ่งสูง เขาชื่อแทชิกเคยเป็นหัวหน้าแก๊งที่นี่ อันธพาลมาหาเขาก่อความเดือดร้อน เช่นเคยวันหนึ่งแทชิกเมามากทำให้เขาเสียสติไป เขาหลบมีดได้ แล้วหักมือคนนั้น แทงเข้าที่หัวใจของเขา ฆ่าคนตาย แทชิกถูกตัดสินจำคุกสิบ ปี แม่บุญธรรมใจดีมาเยี่ยมลูกชายที่ติดคุก เห็นการแสดงออกที่สับสนมากของเขา เธอรู้ดีว่าลูกตัวเองไม่ได้เป็นคนเลว เอาสมุดโน้ตเล่มเล็กให้เขา เพื่อให้เขาตรวจสอบตนเองตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา แทชิกเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง เขาเขียนความปรารถนามากมายลงในสมุดบันทึกว่าอยากกินซาลาเปา อยากกินโค้กจนพุงป่อง รอจนกว่าจะออกจากคุก หนังสือเล่มนี้ก็ปรากฏความปรารถนาเพิ่มอีกสาม ประการ นั่นคือจะไม่ดื่มสุราโดยเด็ดขาด ไม่ต่อสู้กัน และไม่ร้องไห้ แทชิกไปร้านอาหารของแม่บุญธรรมตั้งใจจะใช้ชีวิตที่เหลือเพื่อตอบแทนบุญคุณของเธอ เธอให้เขาอยู่ที่นี่ ลูกสาวคนเล็กของเธอนึกว่าแทชิกเป็นพี่ชายของตัวเอง จึงมักไม่เคารพเขาเสมอ ในความทรงจำของเธอ พี่ชายมักสร้างปัญหา แม้แต่ลงไม้ลงมือกับแม่แต่วันรุ่งขึ้น ฮิจูเจอแทชิกในคลาสเรียนเสริม รู้ว่าเขาตัดสินใจเรียนมหาลัย ฮิจูก็เริ่มหัวเราะใส่เขา เขายังไม่จบมัธยมปลายเลย จะตัดสินใจเรียนมหาลัยทำไม ระหว่างทางกลับบ้าน แทชิกและฮิจูกำลังกินขนมบนทางเท้า แต่ฉากนั้นเห็นโดยหัวหน้าโรงเรียนของฮิจู ซึ่งคิดว่าแทชิกคือแฟนของเธอ ไม่พูดอะไรและไว้ลงมือทำร้ายเขา จากนั้นลากแทชิกไปใต้สะพาน ตีเขาจนล้มลงไปกับพื้น แทชิกไม่โต้ตอบเลย หลังออกจากเรือนจำเขาแค่อยากจะเป็นคนดี หัวหน้าโรงเรียนถึงกับเรียกเพื่อนมาทำร้ายเขาเพื่อระบายความโกรธ ไม่ระวังเลยฉีกเสื้อเขา รอยสักเต็มตัว พวกเขาไม่กล้าลงมืออีกต่อไป แทชิกไม่พูดอะไร เขาแค่ใช้เสื้อขาดมาปิดหน้าอก สำหรับเขา รอยสักแสดงถึงอดีตที่ไม่อยากพูดถึง ตั้งแต่นั้นมา ฮิจูไม่มีอคติกับเขาแล้ว เธอกังวลไปซื้อผ้าพันแผลและยามาให้เขาด้วย จากนั้นก็นั่งเรียนกับเขา วันหนึ่งฮิจูบอกว่าพวกเราไปสอบเข้ามหาวิทยาลัยเดียวกันกันเถอะ แทชิกไม่พูดอะไรแต่กลับมาถึงบ้าน เขาเขียนในสมุดบันทึกว่าอยากเข้ามหาวิทยาลัยเดียวกันกับฮิจู แล้วนั่งหัวเราะกับตัวเอง ไม่นานหลังจากนั้นแทชิกก็ได้รับเงินเดือนเดือนแรก สิ่งแรกที่เขาทำคือซื้อรองเท้าให้แม่บุญธรรม เพราะรองเท้าของเธอเก่ามากแล้ว เขาถึงกับให้มือถือน้องสาวของเขาด้วย ฮิจูใช้มันถ่ายรูปครอบครัวสาม คน วันแห่งความสุขผ่านไปจนกระทั่งวันหนึ่งอันธพาลมาที่ร้าน ไม่ได้พูดอะไรและเริ่มทำลายสิ่งต่างๆ ชายคนนี้ยกมือขึ้นดมกลิ่น สีหน้าดูอึดอัดมาก เขาเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรใหม่ เพื่อให้ได้รับการสนับสนุนจากประชาชน ฮอนแจยืนอยู่กลางตลาดเรียกทุกคนว่าพี่น้องของเขา แต่พอปิดหน้าต่างปุ๊บก็เขาพลิกหน้าปั๊บ คนขับยื่นผ้าเช็ดให้เขาอย่างระมัดระวัง บอกกับเขาว่าคนเหล่านี้ก็เป็นแค่ชนชั้นล่างเร็วๆนี้เขามีแผนใหญ่ มันคือการสร้างศูนย์การค้าแต่มีร้านอาหาร ไม่ยอมย้ายออกไปเจ้าของยังเตือนเขาว่า ตราบใดที่เธอยังมีชีวิตอยู่ อย่าคิดว่าจะได้ร้านนี้เลย ฮอนแจโกรธมาก วันรุ่งขึ้นเขาส่งคนมาทำลาย ตอนนั้นแทชิกกำลังกินข้าวอยู่ อันธพาลบุกเข้ามาเอง ไม่พูดอะไรและเริ่มเคลื่อนไหว แต่เมื่อหัวหน้าเห็นเขา เขางุนงงนี้ไม่ใช่เจ้านายปีนั้นเหรอ เขารีบบอกให้ลูกน้องหยุดแทชิกบีบคอเขาอย่างโกรธเคือง บอกว่านี่คือร้านอาหารของแม่เขา ถ้าต้องการที่จะมีชีวิตอยู่ให้ออกไปจากที่นี่ ช้างมูกลัวเสียหน้า เลยรีบพาคนออกไป ฮอนแจโกรธเมื่อได้ยินข่าวนี้ ดุเขาหนึ่งที เพื่อให้ได้ทำงานต่อไป ชางมูสาบานว่าภายในสามวันจะทำให้บอสเซอร์ไพรส์อย่างแน่นอนคราวนี้พวกเขาฉลาดขึ้นใช้เวลาตอนที่แทชิกไม่อยู่บ้านอย่างแรกเลยคือการลากแม่ของเขาออกไปแล้วเริ่มทุบรอฮิจูก่อลับมาถึงบ้านร้านอาหารก็ถูกพังเกือบหมดเธอรีบถือก้อนอิฐวิ่งเข้าไปตีหัวชางมูหนึ่งครั้งแต่เพราะพวกเขามีคนเยอะฮิจูจึงต้องรีบวิ่งหนีไปเธอไปร้านซ่อมรถและเรียกแทชิกมองดูหน้าตาน้องสาวแทชิกก็รู้ว่ามีบางอย่างเกิดขึ้นรอจนสองคนกลับบ้านพวกอันธพาลก็ได้หนีไปแล้วเหลือแต่ซากปรักหักพังแทชิกรู้ว่าฮอนแจคือต้นเหตุของทุกสิ่งจึงวิ่งไปหาเขาแต่ไม่เพียงแต่เขาไม่ยอมรับเท่านั้นยังเชิญให้เขามาทำงานให้ตัวเองด้วยแทชิกปฏิเสธอย่างสิ้นเชิงฮอนแจโกรธมากถ้าแกไม่เคารพฉันแล้วอย่ามาโทษฉันว่าใจร้ายฮอนแจโทรหาชางมูเขาอยากให้แทชิกจากโลกนี้ไปชางมูสมรู้ร่วมคิดกับตำรวจบอกให้พวกเขารอก่อนแล้วค่อยส่งคนไปร้านซ่อมรถของแทชิกตั้งใจจะใช้เหตุผลที่ต่อสู้กันเพื่อจับเขาเข้าคุกแต่พวกเขาไม่คาดคิดว่าแม้จะทุบตีเท่าไหร่แทชิกยังคงไม่โต้กลับไม่มีแม้แต่คำสาปแช่งเห็นผู้คนมารวมตัวกันมากขึ้นเรื่อยๆในที่สุดแผนก็ล้มเหลวพวกอันธพาลต้องจากไปแต่ปัญหาไม่ได้อยู่แต่อยู่แค่นั้นตอนเย็นหัวหน้าโรงเรียนบุกเข้าไปในร้านรู้ว่าแทชิกถูกใครบางคนทุบตีสีหน้าเขาปลื้มปริ่มมากแม่บุญธรรมได้ยินอดไม่ได้จึงดุเขาสองสามคำเขายังพูดว่าเธอเป็นคนขี้ขลาดกล้าเลี้ยงดูฆาตกรที่ฆ่าลูกชายของตัวเองแทชิกโกรธกำลังจะลงมือพบว่าน้องสาวกำลังยืนอยู่นอกประตูในที่สุดเธอก็รู้ชายคนนี้ฆ่าพี่ชายของเธอด้วยมือของเขาเองหัวหน้าโรงเรียนถืออิฐต่อยเข้าหน้าฮิจูโดยไม่รีรอเขาต้องการที่จะทำลายใบหน้าของเธอเมื่อไม่กี่วันก่อนเขายังบอกรักเธอถึงขั้นสักชื่อเธอบนแขนของตัวเองแต่ฮิจูบอกไม่ชอบเขาเลยสิ่งนี้ยิ่งทำให้เขาชั่วร้ายขึ้นไปอีกถ้าไม่ได้ก็ต้องโค่นล้มเขาไปที่บ้านเธอและบอกความลับที่ซ่อนอยู่มาสิบปีให้เธอฟังปีนั้นคนที่ฆ่าพี่ชายของเธอก็คือลูกเลี้ยงคนนี้นี่แหละแทชิกคืนนั้นฮิจูนอนไม่หลับเธอโทษแม่ที่ปล่อยให้เทชิกเข้าบ้านเธอบอกกับลูกสาวว่าเธอไปคุกเพื่อเยี่ยมแทชิกแทชิกร้องไห้อย่างเจ็บปวดตอนนั้นเธอก็รู้ว่าแทชิกไม่ใช่คนเลวเธอพยายามกลั้นน้ำตาไม่ให้ไหลพูดทีละคำว่าแม่เสียลูกชายคนหนึ่งไปแล้วไม่ต้องการที่จะเจ็บปวดอีกแล้วฟังมาถึงนี่ในที่สุดฮิจูก็สงบลงเธอไปหาแทชิกพบว่าเขากำลังจะออกจากบ้านไปเธอแนะนำให้เขาอยู่ที่นี่ต่อเหตุผลก็คือถ้าเขาจากไปพวกอันธพาลจะมาที่นี่เพื่อสร้างปัญหาอีกแน่นอนแทชิกกลแต่เขาไม่คาดคิดว่าหัวหน้าโรงเรียนเสียสติไปแล้วฮิจูถูกเขาเขาทำร้ายอยู่ในอาการโคม่ามาหลายวันแล้วยังไม่ฟื้นรู้ข่าวนี้แม่ของเขาก็แก่ขึ้นทุกปีถ้าตอนแรกยอมขายร้านอาหารเร็วอีกนิดสิ่งนี้ก็จะไม่เกิดขึ้นแทชิกเข้าใจความรู้สึกของแม่เขาจึงไปหาฮอนแจคนเดียวบอกว่าไม่ต้องการร้านอาหารแล้วขอแค่ให้เขาไว้ชีวิตครอบครัวของเขาฮอนแจไม่พอใจขอให้เขาเอาแขนออกมาแทชิกตกลงทันทีในระหว่างนั้นชางมูไม่ยอมลงมือจึงไม่ได้ตัดมือแต่ช่วยชีวิตเขาไว้ก่อนจากไปเขาขอให้แทชิกออกไปจากที่นี้เริ่มต้นสร้างชีวิตใหม่แต่ทางนี้ฮอนแจไม่ปล่อยแม่ของเขาไปเขาส่งลูกน้องไปที่บ้านอย่างลับๆจากนั้นก็ฆ่าเธอรองเท้าที่แทชิกให้เธอยังไม่ทันได้ใส่ลูกน้องใช้ลายนิ้วมือของเธอเซ็นยืนยันคราวนี้ร้านอาหารเป็นของพวกเขาโดยสมบูรณ์รอแทชิกกลับมาถึงบ้านพบว่าแม่ของตัวเองกำลังแขวนคออยู่ในห้องต่อให้ร้องเรียกแค่ไหน แม่บุญธรรมยังไม่ยอมลืมตา วันที่งานศพสิ้นสุดลง แทชิกนั่งดื่มเยอะมาก เขาสัญญากับแม่ว่าจะไม่ดื่มสุราอีก จะไม่ร้องไห้อีก และจะไม่ต่อสู้กันอีกต่อไป ตอนนี้เหลือเพียงแต่คำสัญญา เขาบุกเข้าไปในตึกของฮนแจ เขากำลังจัดงานเลี้ยงฉลอง แทชิกเรียกชางมูที่เคยช่วยชีวิตเขาออกมาข้างนอก ตั้งแต่นี้เป็นต้นไป พวกแกทุกคนต้องตาย แทชิกโยนไม้ขีดไฟในมือออก กองไฟใหญ่ลุกหน้าประตู เขามีแค่คนเดียว เช่นเดียวกับเทพเจ้าแห่งสงคราม นำความเกลียดชังมาต่อสู้กับพวกอันธพาลนับสิบในช่วงที่วุ่นวาย อีกฝ่ายเห็นแต่ดวงตาของเขาคุณเต็มไปด้วยความเกลียดชัง กับหมัดที่ทำให้คนล้มทันที หัวหน้าโรงเรียนที่ทำร้ายน้องสาวเขาถูกซ้อมหนักจนร้องขอความช่วยเหลือ และคนที่ฆ่าแม่ของเขา ถูกเขาบีบคอแล้วโยนลงบันได สุดท้ายก็มีแค่ฮนแจ แทชิกจบชีวิตเขาด้วยมีดในมือ แต่ความเกลียดชังฝังแน่นในเลือด ครั้งเดียวไม่พอ จัดการศัตรูทั้งหมดเสร็จ แทชิกนั่งอยู่ในทะเลเพลิง ภาพของแม่บุญธรรมผุดขึ้นในหัวตลอดเวลา ช่วงเวลาสุดท้ายของชีวิตพูดได้คำเดียวสั้นว่า ขอโทษ คำพูดนั้นสำหรับแม่และน้องสาวของเขา และก็เพื่อตัวเขาเอง ไม่กี่ปีต่อมา ฮีจูสอบผ่านเข้ามหาวิทยาลัยแล้ว เธอมักจะพกสมุดติดตัวไปด้วยเพราะมันเป็นของแทชิกที่ทิ้งไว้ ข้างในเก็บรูปถ่ายครอบครัว ยังมีความปรารถนาที่แทชิกยังไม่สมหวัง ทุกครั้งที่ทำเสร็จหนึ่งสิ่ง ฮีจูจะทำตามเขาคืออะขีดสองเส้นในสมุดบันทึกเมื่อเงยหน้าขึ้น ดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความพึงพอใจ ชีวิตต้องดำเนินต่อไปไม่ว่าความจริงจะโหดร้ายแค่ไหน และแสงของดวงอาทิตย์จะนำทางอุดมคติของเราเสมอ